ต่อไปนี้ เป็นช่วงนาที นะพี่นัทจะว่าอะไรนะ เอฟ ซี ที่ว่าอย่างวะนะ ต่อไปนี้นะทุกเวลาเออทุกนาทีมีคุณค่าสำหรับพี่นัทมากนะ เอฟ ซี มีคุณค่าที่สุดนะเออ เราต้องช่วงชิงเวลาหน้าตรงนี้ว่า เราต้องทำกับข้าวนะคะพี่นะครัวอีเป็ดเปิดแล้วจ้าวันนี้มีเมนูอะไรเหรอมาเดี๋ยวซีทำให้ดูด้วยพี่พี่ อืม นี่ เอออ่ะ นี่เลยจ้าทอดเต้าหู้ก่อนนะจ้าเมื่อกี้ทอดไปทีนึงแล้วนะก็มีธุระก็วิ่งไปทำธุระก่อน กลับมาทอดใหม่แล้วมันก็จะเป็นเยี่ยงนี้ อืม ทอดเต้าหู้นะจ๊ะทำอะไรอะเหรอเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพี่นัทจะทำอะไรวันนี้มีสองเมนูเหมือนเดิม แต่อันนี้ หลับตาก็ทำได้พี่นะไม่ต้องลืมตาหลับตาเลยลองดูสิ จะทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เอาเต้าหู้ไข่นะมาทอดอย่างนี้นะพี่นะ อืม เมื่อกี้ทอดไปพักนึงแล้วแหละนะวิ่ง ไปข้างนอกมานะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะผัดเต้าหู้ก่อน เมนูสองน่าสนใจมาก นี่เราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วใช่ไหมใส่ลงไปเลย หมูสับหน่อยเดียว อืม หมูสับ กระเทียมลงไป อืม ลมมันจะแรงมากนะ วันนี้มีสองเมนูตอนเช้านะก็ ทำสักกับข้าวไว้สักก่อนนะคะพี่ยังไม่ได้กินตอนนี้หรอกแต่ทำไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาทำนะ เพราะเราต้องจัดสรรเวลาให้ดี ต้องเปิดร้านนี่เราต้อง เอาเวลาให้มันโอเคคงที่และแน่นอน อืม เราต้องรู้ว่าตื่นมาทำอะไรเมื่อเช้าตื่นมาแล้วก็ให้ข้าวเป็ดนะแล้วก็มาเตรียมของในครัวเสร็จแล้วเนาะเตรียมผักเตรียมหญ้านะขูดมะละกงมะละกอนะ หั่นแครลงแครอทไว้ เออเสร็จแล้วเราก็หันมาทำกับข้าวนะ นี่คือหน้าที่เรานะพี่ เอาต้นหอมมาแค่นี้แหละพอละนะ เอาแล้วนะ เจอไข่แล้วนะ อืม หลับตาก็ทำได้เมนูเนี่ยพี่ อ่าหลับตาดิลองหลับตาดูที่ทำได้ไหมเนี่ย คือปรุงทุกอย่างแล้วนะพี่ใส่ลงไป อันนี้น้ำซุปเราต้มไว้ เวลาทำกับข้าว ใส่ลงไป อืม อืม อันนี้เมนูตอนเช้านะพี่ โอเค พลิกพลิกพลิกกลับกลับกลับนะเดี๋ยวจะมีเมนูที่สองนะจ๊ะ นี่ เมนูเราเสร็จแล้ว เมนูแรกผัดถั่วงอกกับเต้าหู้ไข่เด้อ นี่ นะ ไปดูเมนูที่สองกัน นี่ เมนูที่สองก็จะมี พริกแกง กับพริกสดเด้อพี่ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามอัธยาศัย ผัดแต่น้ำมันหน่อยนึงนะ แล้วก็ ใส่นม นมสดลงไป แล้วก็ผัด อันนี้คือผัดเผ็ดหมูป่าเด้อพี่เด้อ นี่ใส่ลงไปนม นมสด ใส่เครื่องปรุงลงไปนะ น้ำมันหอย เกลือ โอเค ใส่น้ำซุปไปหน่อยนึง กันแห้ง ผัด ที่เราต้มไว้ เสร็จแล้วก็ใส่หมูป่าลงไป หมูป่านี่เราไอ้นั่นแล้วพี่ ผัด เราไปต้มจนสุกแล้วหมูป่า มาผัดจนแห้งนะจ๊ะ แล้วก็ชิมรสเอานะจ๊ะ อันนี้คือเมนูของทางร้านนะพี่ ผัดเผ็ดหมูป่าเนี่ย นี่ ผัดให้มันแห้งเด้อพี่ ผัดให้มันแห้งแห้ง ไม่ต้องเป็นน้ำมาก แล้วเราจะใส่มะเขือพวง มะเขือพวง หรือทางนี้เขาเรียกว่าหมากแข้ง ที่มันมาจาก เอ่อ มันมาจากไอ้นี่เลยนะพี่ มันมาจากต้นบ้านเรา โรยลงไป โรยลงไปนะหมากแข้ง ใส่หมากแข้ง เสร็จแล้วก็ กระชาย ปกติต้องมีพริกไทยด้วยนะพี่ พริกไทยอ่อนเราหมด เราลืมซื้อ ใส่กระชาย ลงไป แล้วก็ ใส่พริกที่หั่น เพื่อเพิ่มสีสัน หลับตาก็ผัดได้เนี่ย เมนูเนี่ยพี่ เอ้ย หลับไม่ได้ อันนี้คือใบยี่หร่า หรือทางนี้เขาเรียกกันว่า กะเพราใบใหญ่นะ หนูไปถามหาใบยี่หร่า ตอนนี้เราไม่ต้องไปถามหาแล้ว คือบ้านเรามี แล้วบ้านเราปลูกไว้แล้ว เราภูมิใจมาก ว่าบ้านเรามีใบยี่หร่า อืมโอเค ไม่ต้อง มีน้ำนะเอาน้ำแห้งๆอย่างเงี้ยนะ เอาไปผัดแห้งๆเสร็จแล้วจ้าปิดไฟ ใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ นะจ๊ะนี่เมนูเช้านี้ นะสองเมนูของเรา หลับตาก็ทำได้นะพี่โอ้โหยั่วน้ำลายเนี่ยแหละ ตอนนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหมนะคะยังไม่แปดโมงถ้าแปดเก้าโมงเมื่อไหร่นั่นแหละไฟลนก้นนะเราก็ต้องเอาเวลาตรงนี้มาทำกับข้าวก่อนนะแล้วก็ค่อยมากินไอ้นี่กันค่อยมาว่าถึงร้านกันเนาะ นี่โอเคไหมน่ากินบ่ ฝีมือของผมเองครับ มากินข้าวกันจ้าพี่ๆพร้อมแล้วนกบะเกี่ยวนกบะเกี่ยว นะเพราะเรานั่งกินตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวลูกน้องยังไม่มาเดี๋ยวคนมาเราจะไม่เห็นเราก็เลยมานั่งกินข้าวตรงกระต๊อบ เด้อพี่ๆทุกคนเด้อมาเชิญแซบเชิญแซบกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยทำอะไรค่อยทำกันเด้อไปไปไป โอเค กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว กินข้าวเด้อ เดี๋ยวสิให้ดูว่ามันแซ่บแค่ไหน อืมอ่ะ อืม แซ่บ กินข้าวกันจ้ะ มา ยั่วๆแต่เช้ากินซะก่อนไม่เช้าหรอกสายแล้วเดี๋ยวไม่ทำงานไม่ทันเดี๋ยวแปรงฟันแล้วนะแปรงเขี้ยวแล้วนะอาบน้ำแล้วบ๊ายบายกินข้าว